โอเคนะครับ ก็เริ่มเกมเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่เราเริ่มเกมกันก่อนเลย มา น่าจะแพ้ดูแล้วท่าทาง โอ้ กดไม่ทันด้วย โอเค แพ้ชัวร์ โอ้ แพ้ แพ้ชัวร์ผม มาเริ่มอีกรอบ มา สตาร์ท ครึ่งเดียวแล้วกัน สตาร์ท สตาร์ทไปต่อ โอ้ย สาม สอง หนึ่ง เริ่ม กดทันไฟไฮ โอเค ชนะได้แบบชิวๆครับ โห ชนะง่ายมากและตัวแรก ผมตายรอบหนึ่งไม่นับนะ โอเค มาดูค่า energy อะไรก่อน เอาครึ่งเดียว มา 20,000 ผมน่าจะชนะนะ โอเค ลุย โอเค ชนะจริงด้วย ชนะตามการคาดเดา โอเค ไปต่อ โอเค ชนะตามการคาดเดาจริงด้วย ทุกคนอาจจะรำคาญโฆษณาข้างบนนะฮะ ผมแค่ในโทรศัพท์ โอเค อ่ะ ครึ่งเดียว โอ้ แพ้ 100% 100% มันคือไก่ทอดกังฟูนะฮะ โอ้ เลือดแสนก็ต้องออร่าอื่น สีอื่นแล้วสิ โอ้ แพ้ยับ ทั้งหมดเลย โอ้ มาเป็นจานเลยนะ แพ้แน่ เลือดมันไม่ลดอะไรเลย โอ้ เหมือนโกงเกมอะ เอาจริงๆ เหมือนโกงเกมเลย ที่จริงผมเล่นมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยแคสสักครั้ง ผมก็เลยเป็นครั้งนี้นี่แหละ ครั้งแรก มาเริ่ม เลือด 60,000 ดีขึ้นนะ โอเค ดีขึ้น ตาย ดีขึ้นตรงไหน มันตายเลยเนี่ย 30,000ดีขึ้นแน่นอน ผมจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังในตัวผม ป้ายไฟไฮ โอเค แพ้ มันแพ้ เออ เรียบร้อย มันเป็น ที่จริงทุกคนอย่าไปฟังคำนี้นะฮะ เป็นคำว่า โอเค มันเป็นแมปอะ ผมก็ไม่อยากฟังเหมือนกันแหละ โอเค ครึ่งเดียว เออ ครึ่งเดียวแล้วกัน ไก่แดง ชนะแน่ ชนะแน่ โอเค โอเค เสมอแน่ เสมอตามที่คาดเดาไว้ โอเค มา ไก่แดง เริ่ม ชะ ไฟไฮ ชนะแน่ ชนะ นี่ บอกแล้วผมยังไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เมื่อกี้โฆษณานะครับ ผมตัดออกไป ทุกคนก็ไม่ต้องงงอะไรมากหรอก โฆษณาแป๊บเดียว โอ้โห 0% 50 โอ้โห ออร่าดำด้วย โอ้ มืดเลย ออร่าดำ โอ้โห แพ้แน่ ไม่กล้ากดเริ่มเกมเลยอะ ผมอะ ไม่กล้ากดเริ่มเกมเลยนะ จริงๆ เออ แพ้ครับ โอกาสชนะ 0% มันแกล้งผมตลอดเลย มันชอบแกล้งผมมาเกมเนี้ย เอาทั้งหมดครึ่งเดียว โอเค ครึ่งเดียว มา ชนะ ชนะอยู่แล้ว ชิวๆ เลือดแค่ 30,000 เอง ไฟไฮด้วย โอ้โห ทีเดียวแตก เลือดผมไม่ลดด้วยนะ จริงๆ อะ โอเค เลเวล 19 เป้าหมายของผมก็คือต้องเลเวล 19 นะฮะ เลเวล 19 เอ๊ะ โอเค ตรวจอะไรหน่อย จะอัพแต่อัพไม่ได้ โถ